และรอบนี้เหมือนว่าจะตี site A ด้วย
แล้วเหมือนว่าจะโถมมา site A ไวมากๆ แล้วทุกคนเดินเข้า site ไวไปพร้อมกัน อุ้ย
อุ้ยแล้วเจ็บแบบนี้ trade กันไปคนละ1-1แล้วไคโลเอาไป1แต่ว่ามิรินคูเอาไป2แล้วค่ะเหลือ3-4แล้วโอ้โหนี่มิรินคูเก็บ triple kill 4 kill แล้วเกือบ ace เหลือคนเดียวสุดท้าย
แล้วจะเป็น X ของการแข่งขัน
จะเก็บได้ไหมแล้วตอนนี้โอ้โหไม่ไหวจริงนะวันเบรกโอ้โหตรงนี้โดน Nano Swarm ปิดประตูยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าด็อกโกตัดทาโกะโวยวายไปแล้ว1ตรงนี้เก็บมา2ทีเจอร์รูดกันไปขอรูดเก็บไป3แล้วเอาไปใน site เปลี่ยนเป็น หัวใจเท้าอยากเอาให้ได้แต่ก็ไม่ไหวอะมิลินว่ายังคงเลือกเข้า B นะเพราะว่าเมื่อกี้เข้า B ได้กันนะคะแล้วเนี่ยชาวเรสเต็ปเข้าไปแล้วอุ้ยแล้ว เอาหัวทาโกะได้ขอ Sheriff เข้าชินนามอนอีกสักหนึ่ง
อู้ 3-4 จะตี site แตกหรือเปล่า
โอ้แล้วชินนามอนไปได้แล้วจังมันขอบนิดนึงขอช็อกโบเคลียร์ใกล้แต่ไม่ได้เนี่ยมามีโปโกะเขาดันมาแล้วเหลือ2-2เลือด low ก็จริงแต่ว่าต้องเข้ามากู้ให้ได้ตรงนี้หันซ้ายมาค่อยๆรากเก็บไป3เหลือคนสุดท้ายเท่านั้นแล้ว
โอ้
ไอหลอกอยู่ที่เอแต่ว่าเสียงได้ยินแล้วนะมิลินคูได้ยินเสียงค่ะ
เราบอดไปก่อนถ้าแจ้งเตือนเมื่อไหร่ก็ได้เวลาพีคเลยยืนของเขาไม่ค่อยมีปัญหามากสำหรับปืนเนาะ
อุ้ย โอ้โหแล้วนี่เจ็ตเจอเจ็ตปะทะกันไปก่อนแล้วพนอยามาหน้ามืดขอ
ชาเดอร์สเต็ปเข้าไปข้างหลังแล้วเหมือนจะไม่เห็นอุ้ยแต่ว่าเหมือน timing เพื่อนมาช่วยทัน
แล้ว ไม่ แล้ว คือจังหวะแบบจากเฟสจีนได้พอดีเลยแล้วตรงนี้ยังไงชินมอนเก็บ
ตัวแฟลตให้เพื่อน
ดิซ
ชาเบิร์ดออกไปี่แล้วอุ้ยแล้วอุ้ยช็อตนี้
โอ้ยเอา แล้วบักกี้เก็บไป2
แต่เขาเห็นก่อนนะสิ
โอ้ไปตัดทาโกะ
แล้วซินนามอนครับผม คนสุดท้ายสามารถปิด
เลือดโล
win ให้กับอุ้ยแล้วได้ลุ้นครับผมจังหวะสำคัญอย่างนี้โดนด้วย
เฮ้ย เอาอะ โอ้โห นัดเดียวฮันเตอร์ฟิวรี่ปิดงานแบบสวยๆครับตอนนี้บอกเลยว่าเบรกก่อนไม่ให้เข้ามาง่ายๆก่อนถอยกลับมา
เปิดแฟลชออกมาเคลียร์พื้นที่บริเวณใน site แล้วไหลเคลียร์ heaven แล้วตอนนี้ ก็จะเป็นการได้ site ฟรีแล้ว
ใช่เอาแล้วเนี่ยบูด็อกชินนามอนเก็บไป2เลยโอ้โหแล้วตอนนี้เห็นคนอยู่พยายามวิ่งไล่ล่าปามีโปโกขอชาวเรสเต็ปขึ้นไปเล่นด้านบนแต่ว่ามันโปโกบอกไม่ให้เล่นแล้วหัวใช้เท้าเก็บไป2เกมพลิกเฉยเลย
เอาอุ้ยแล้วซินนามอน เอ๊ะแต่เหมือนเขาจะไหลออกมาแล้วบริเวณ A main รอดออกจากไก่มาได้ยังไง
อุ้ยแล้วเนี่ยแทรสไล่ล่าอับดับหนีอุ้ยแล้วนี่มิกกี้เอาไป1ขออีกสักนิดนึงเบสซ้อมได้ไหมแล้วไม่ไหวแล้ว1-1
ดาร์ อู้ไม่โดน แล้วหนึ่งคนใน site อุ้ยแล้วโลพอสมควร
1-1แต่ไม่รู้เขาลงข้างล่างแล้วเรียบร้อยครับมิกกี้ปิดงานได้เอา 6-12 ใครลงไม่ได้แล้วรู้แล้วว่ามีคนเข้า
งานได้
site มายังไงล็อกดาวน์มาก็จริงแต่ว่าใกล้มีคนรู้หรือเปล่าตรงนี้เอาสเปกเตอร์ของมอนาริก้าไปเอามาให้ได้แล้วนี้พยายามจะสแปมกันไปแต่ว่าด็อกโกกับโคชัยเท้าเอาไปคนละ1ค่ะดูดเลือดกลับมาแต่ว่าล็อกดาวน์โดนควบคุมไป1คนด้วย อุ้ยแต่ว่าMaMiePoKo ยังเบรกไว้ได้
แล้วเรียกชุบขึ้นมาชุบเบสหรือเปล่าอย่างนี้
อุ้ยเอาแล้วMaMiePoKo HuaChaiThao ไป2ชินมอนเอาไป 1 เรียบร้
เรารู้ตำแหน่งแล้วร็อกโกเล็งนิ่งๆ เชรีฟปิด win สุดท้าย
อย
Attackers win.
ไปให้กับทีมนิกิไปได้
ใช่ค่ะ
ทีมบานาน่าครับไปเช็คใน Hookah หรือเปล่า
โอ้เคลียร์ยากด้วยแท็บไวอันนี้
และเหมือนจะเห็น trap แล้ว
โอ้โหแล้วโยมาดอกโกะ
อุ้ย ไซไหลเข้าไปที่บริเวณ elbow ไปที่เรียบร้อยแล้วอย่างนี้
ใช่โอ้โหแล้วมิกกี้เอาหัวไชเท้าไปด้วย
ทีมมิกิเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วทาโกะเอาไป1แต่ว่ามิรินคูก็เอาไคโรมาด้วยขอเอายังไงดันกันเข้ามาทาโกะเอาไป2รอบนี้บอกได้เล่นบ้างแล้วยังไงขอรูส
Spike planted.
ปิดไว้ก่อนยึด
และ
site ไว้
One enemy remaining.
อุ้ยแล้วนี่ไงมิลินคูไปแต่ว่าทาโกะเก็บไป3
เปิด
trade ให้เพื่อนได้เหลือด็อกโกะคนเดียวเท่านั้นเอาอุ้ยแล้วโดนสแปมมาอยู่ใน smoke เลือดเหลือ22โอ้โหแล้วนี่
แล้วคนนี้เขามาครับผมเขา
ทาโกะ อุ้ยแล้วตรงนี้หัวไชเท้าดันออกมาเจอมิกิไงแล้วกลายว่าตัดกันไปก่อนแล้วด้วยมิรินคุรออร่อยตรงนี้จัดแต่ว่าทาโกะยังเอาหัวคมๆไปให้อ่ะตัดไปได้คนละ1-1 แล้วด้วย
แล้วพิมพ์นี้อัพขึ้นมาฮิวมาก่อนแล้วดันเข้ามา
อุ้ย
CT ต่อเลยแล้วหาคิวต่ออย่างต่อเนื่อง อุ้ยแล้วเปิดคิว
โอ้โห not dead yet กลับมาหัวไชเท้าเก็บไป3เอ็มเพรสไปแต่ว่าทาโกะเอาชีวิตกลับคืนมาได้แล้วตรงนี้ขอเก็บอีกหนึ่งแล้วเป็นเอสของทาโกะ
แล้วจะเอส ของทาโก้ แล้วปืน
อย่า
ไปไหนแล้ว
อ้าว เออใช่ปืนไปไหนอะ
แต่พิกไฟเช็คมาก่อนแล้วเจออย่างนี้
นี่เอา โอ้โหแล้ว
จะเหมือนจะ
เอาได้อะคือติดอยู่เหมือนกันแล้วติดอีกคนนึงติดอย่างงี้ไชเท้าจะเช็คหรือเปล่ามิกกี้เราเงี้ยมาเช็คแล้วเหมือนกันเนี่ยแล้วมิกกี้เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วโดนแบงมาเหมือนกันอย่างงี้มิกกี้วางเป้ารอไว้เอา
อ้าวแล้วติด เอาอย่างนี้เอามา
บักกี้เฟจีนเอาให้แต่ว่าไคโลเอาตรงนี้ก็จังหวะเปลี่ยนปืนไม่ดีเลย
แล้วแตก
timing
เห็นตำแหน่งแล้วด็อกโกจะเดินหาตัด เพื่อวินถัดไปหรือเปล่า
โอ้ยแล้วนี่ไงเห็นแล้วยังไงเรียบร้อย
พื้นที่ออกมา
อุ้ย แล้วเล่นกับสโมก
อยู่สโมกอย่างนี้อุ้ย เขาสะบัด
มิกกี้
คมๆ
ใช่อะตัดหัวไชเท้าไปแล้วแล้วดันมาเอ็มเพรสไปแต่ว่าด็อกโกเบรกไว้ได้แล้วด็อกโกเก็บไป2แล้วยังไงไวเปอร์แต่ว่ามามีปโกเอาไป1มิกกี้เอาด็อกโกมาได้นะคะขอมา1ทาโกยังไงพิกมี่อาบันหันกลับมาซ้ายแล้วแต่ว่าไม่สู้โอ้โหกลายมาว่ามิกกี้เก็บไป3
โดนคอสไป แล้ว
one on one น่ะ
จัสกระบอกนี้จะ
แล้วข้างหลัง
ไม่ได้
เขายังอยู่กัน4คนเลยจะเข้าก็ยาก
อุ้ยเราเปิดโมาอย่างนี้แล้วไม่โด
แล้วอุ้ย เอา
ไทยแต่เอากระสุนปืนเบรกเอาไว้ได้
ย โอ้แล้วเนี่ยทาโกะน็อตเดทเย็ดเข้ามาจ้าเอวโอ้โหได้เจอเลือดเหลือ66แล้วโอ้โหนี่บักกี้เอาไป2ยังไงได้เก็บไป3แล้วเชอรี่ไปแล้วนี่
เดินดันเกี่ยวไปสองคนแล้วทิ้งหนึ่งนี่แซวเล่นนี่แซวเล่น
หมามาหัวใจเท้ามีประเด็นหรือเปล่าตรงนี
เจอแล้วมีประเด็น
้
เดินเคลียร์ back site เพื่อนหรือเปล่า
เอาละ การไคโรจ่ายเรียมาที่ตรงนี้แล้วโดนแปดมาโอ้โหหลบได้อย่างสวยค่ะแต่ว่าบักกี้
เดินแง้มออกมาเจอแท็บอย่างนี้
โอ้
อุ้ย
อุ้ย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 
ฟอร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วบักกี้โอ้ย
อุ้ยแต่ไม่เป็น back site แล้วโดนทาโกะไป
อุ้ย
หนึ่งครับผมหัวไชเท้า
นี่ทาโกะเอาหัวไชเท้าไปแล้วขอ
มาดีเคเบรกเอาไว้แล้ว peek ออกมาสูงมากตัดไปที่สองแล้วจะเป็น
โอ้ย โอ้โห
3 kill ของทาโกะครับผม
ให้ชินนามอนมาปะทะเลยหรือเปล่าพีคมานี่ไงชินนามอน
เรียกว่า ไปได้แต่ค่อนข้างสาหัสพอสมควรนะ
ใจอ่ะโอ้แล้วนี่
เปิดโนคอมมานมาก่อนเลยสำหรับทางซินนามอนแล้วอุ้ยแล้วโดนช็อตกันเบรกเอาไว้1 2
โอ้ย นี่ไง แล้วโอ้โห โดนบักกี้เก็บไปแล้วเอาไป2แล้วตรงนี้ยังไงยังคงปิดงานไม่ได้ทาโกไวๆเก็บไป2ได้ก็จริงแต่ว่าเอาไป3แล้วเหลือคนเดียวเท่านั้นตรงนี้ยังไง
ตอนนี้ต้องรีบเล่นแล้ว
13 วินาทีแล้วเล่นมุมสูงเป็น
อุ้ยจังหวะกระโดดเช็ค
อีกแล้วจะรู้หรือเปล่าว่าข้างหลัง
เรียกว่าแลกกับการเดินมากๆแล้ว เห็นเอ๊ะ
เดียทาโกะเอาไป1แต่ว่ามัน
สู้ไม่ค่อยไหวนะสิ อุ้ยช็อตกันจังหวะนี้อีกแล้ว
อุ้ยแล้วเนี่ย บักกี้อีกแล้วแต่ว่าบักกี้หรือจะเจอกับโอดีนตรงนี้พยายามที่จะยิงเคลียร์ไปให้ได้แต่ว่าไคโลมาเอาแล้วมีลินคูเอาไปได้เอโบมาตรงนี้ยังไงขอลากเอาไป1-2แต่ว่าเลือดเหลือโลอยู่เหมือนกันแล้วจะรู้หรือเปล่าว่าหันซ้ายมาไม่
ในไซส์4-3หรือเปล่า
อุ้ย โอ้แฟกเมนต์มาเจ็บเหมือนกันมิลินคูตรงนี้แล้วขอไปมิลินคูเอาทาโกะไปได้แต่ว่าแฟดจะเอาแล้วยังปิดงานไม่ได้แบบนี้ซินนามอนแฟดไดส์มาอีกสักรอบนึงแต่ว่า
อุ้ย เอากระสุนไม่หมด
กระสุนไม่มีแบบนี้โอ้โหแล้วโดนไป2ยังไงเก็บไป2คนแล้วเฟดจีนเอาไป1เฟดโอ้โหมันมี
พร้อมกัน2คนนะเอาคนเลือดเยอะมาแทงก่อนเซตอัพเข้าไซส์มาแล้ว
อีกที่เหลือเข้าเมน โอ้ยหัวใจท้าเอเมนเขามาเยอะกันไม่ไหวแล้วตรงนี้ติดสกายสโมกเฟดจีนรออยู่ตรงนี้ยังไงมิรินคูเอาไปได้ถึงคนแล้วพยายามที่จะเคลียร์แต่จังหวะสวยอะสำหรับมิกิ
เอาจังหวะยิงแทน
เอาแล้วสปายแคมเจอด้วยแบบนี้ไคโรดันหลังมาเอามามิโปโกะต้องเคลียร์ให้ได้ตรงนี้แล้วมิริคูเอาไปหนึ่งโดนเสื่อมมาก็จริงนะแต่ว่าบราสแฟกหนีแล้วพยายามจะกลับเข้าไปเล่นหลังซ้ายโดนแฟดต้องเทรดลงมาชิมอนไปเอาหัวใจเท้ามาได้เอามาสองยังไงจ่ายซีเกอร์เลย
ก่อนแล้วใน I have retrieved the spike.
เอาแล้วตรงนี้จ้าเอ๋เจอหน้ากันไปยังไงไคโรยังได้เหลือคน
เก็บคิวได้ง่าย
ใจเอา
อย่างนี้โอ้ย
อุ้ย กายสโมกจะเจอกับดอกโกแล้วตายค่ะ
แล้วเหมือนจะได้เสียงหลุดแล้วจะรู้ตำแหน่งสุดท้ายแล้ว
โอ้ นี่ไงอ้าวมาแล้วจังหวะมาจะดนตรีในหัวใจแล้วขอค่อย
มีจังหวะในหัวใจ
ขอ คนมันมีดนตรีในหัวใจแล้วเคาะเข้าหัวไปใช่แล้วคนสุดท้ายยังไงแล้วจังหวะเนี่ย timing มาไม่ใน shower เนาะแล้วฝั่งนี้หัวไชเท้าดันนำมาก่อนแล้วหันซ้ายหันขวามายังคงเก็บชินามอนไม่ได้ขอดูเลือดกลับมาเจอ Snake Bite อยู่เหมือนกันแบบนี้ต้องค่อยๆก่อนเคลียร์ spy cam กันมาแล้วมิลินคูรอเล่น tower เลยแต่ว่าด็อกโกไปอาทาโกแล้ว not yet yet กลับขึ้นมานะคะโอ้โหแล้วบักกี้เก็บไป3
โอ้ยเราเห็นเราไม่ได้เช็คบริเวณ heaven อย่างนี้
โมกเลยตรงนี้ยังไง
แล้วช็อตอย่างนี้
โอ้โหเข้าไปหาบักกี้พอพลาสติกเอาไว้เก็บไปแล้วคูเลื่อนเหลือ91ก็จริงแล้วทาโกบอกมาขอวัดตรงนี้กันค่ะ ตรงนี้เอาแล้วตรงนี้ยังไงแล้วปืนหมดกระสุนหมด
แล้วอุ้ย
reload จังหวะแบบจักซ้ายจักขวาแต่ว่ามิลินคูกับทาโกะ trade ให้เพื่อนกันไปได้คนละ1-1ด้านหน้าทาโกะไม่ได้ถือปืนโอ้โหแต่ว่า
อ้าวจังหวะถือไปเดียว แล้วรัดเวทเยสขึ้นมาเอาแล้วเหมือนจะไม่ได้ follow ด้วย
เอาแล้วตามมาตรงนี้ยัง
เฮ้ยอุ้ยแล้วมันอร่อยเหมือนกัน
เอา เราไม่ได้เห็นมุมใกล้ ล้อเล่นมุมใกล้ตรงนี
แล้วติดแค่อย่างนี้ต้องเล่นแล้วหรือ้เปล่า
ติด อุ้ยแล้วซิงเจอร์รากเอาดอกโกไปได้แล้วหัวใช้เท้า trade ให้กระสุนมันไม่พออย่างนี้ซีโร่พอยเจอรีพยายาม plant มาแต่ว่า
เอาแต่ไม่ได้เพนอย่างนี้
ไม่ได้ยังไงแล้วมาพี่โปเกะเก็บไปสองเลยเรียบร้อย
มีตอนนี้มีตอนอุ้ยแล้วช็อต
โซตอปเปอร์มาโลไปด้วยตรงนี้เอาแล้วขัด
อ้าวอุ้ย โพสแพน
โอ้แล้วมุม line up มาอินเซนเนอรี่สูงสูงค่อยๆลงไปแล้วโอ้ต่อกันไปได้นะเป็นทางด้านของมิกกี้ที่เอาหัวใช้เท้าไปค่ะขอนิวเรเซฟหาตำแหน่งก่อนเลยมามิโปโกะไปไหนมามิโปโกะบอกวิ่งหนีรอออปชั่นสไตล์ปิดงานตรงนี้ยังไง70เวลาปรีบมาแล้วโดยแล้วนี่ออปชั่นสไตล์ไม่ไหวอ่ะ
แต่โลมากๆไม่ทันแล้วครับผมไปที่แน่นอนแล้วครับผมเป็
ใช่
นการ ปิด win เป็นแบบ2-0 win ครับผมของทางทีม
ใช่อ่ะ
บานาน่าครับผม